ยักษ์นั้นมีทั้งยักษ์ดี คือยักษ์ที่เป็นบัณฑิต เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็มียักษ์ร้าย คือยักษ์ที่เป็นพาล ไม่เคารพเลื่อมใส พระรัตนตรัย ชอบเบียดเบียนมนุษย์ โดยจะเข้าสิงร่างกาย ทำให้เจ็บป่วยบ้าง ทำให้สิ้นชีวิตบ้าง ซึ่งในขณะที่เข้าสิงนั้นจะไม่ปรากฏตนให้เห็นเลย ขณะที่ทำร้ายก็ไม่ปรากฏ แต่ก็ ผู้คนที่ถูกสิงจะมีอาการต่างๆสามารถทำให้ผู้คนตายได้ เมื่อพระภิกษุที่เป็นอาจารย์ขับไล่ภูตผีหรือยักษ์นั้น ต้องการจะให้ยักษ์นั้นปล่อยคนที่ถูกสิง ก็จะบอกให้ยักษ์นั้นออกมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลทีเดียว คือภิกษุจะมีวิธีการทำให้ยักษ์ออกได้รู้วิธี คือไปบอกตรงๆก่อน เอาประกาศนามชื่ออะไรบอกยักษ์นั้นยักษ์นี่ ออกไปซะอย่ามาเบียดเบียนเพื่อมนุษย์พูดด้วยวาจาก่อน แต่พูดแล้วบอกฟังมา พระก็จะปั้นหุ่นยักษ์ขึ้นเลย พอพระรู้ว่านี่เป็นยักษ์ โดยไอ้ปั้นหุ่นยักษ์ด้วยแป้งหรือดินเหนียว แล้วก็ถามยักษ์ว่า จะออกไหม ไม่ออกก็ ตัดมือตัดเท้าหุ่น นี่ แต่ก็ ต้องมีวิชานะ สมัยพุทธกาลทำอย่างนั้นแหละ ต่อมาภายหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติห้ามไม่ให้พระภิกษุฆ่ายักษ์ ถ้าภิกษุรูปใดฆ่ายักษ์ ต้องอาบัติทุลใจ ซึ่งเป็นอาบัติที่มีโทษปานกลางไม่ถึงขาดจากความเป็นภิกษุ เพราะเป็นกายละเอียด ยักษ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้จะทำร้ายโดยไม่เลือกว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ดังเรื่องยักษ์ตนหนึ่งที่ทำร้ายพระสารีบุตรเถระ ด้วยความรู้สึกเพียงแค่นึกไม่พอใจ สุดท้ายตนเองต้องถูกแผ่นดินสูบ แผ่นดินนี่สูบลงไปเลย น้ำที่แค่พัดพาล่างไป ถ้าแผ่นดินสูบนี่สูบล่างลงไปในแผ่นดินเลย วืดลงไป เหมือนแผ่นดินนั้นเป็นน้ำอย่างนั้น ยืนบนแผ่นดินมันวืด ลงไปเนี่ยเหมือนจมน้ำวืด ลงไปเลย เรื่องมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระสารีบุตรเถระ ปรงผมใหม่ๆท่านนั่งเข้าสมาบัติในเวลากลางคืนข้างขึ้นเดือนหงาย ในที่กลางแจ้ง นันทยักษ์และสหายตัวหนึ่งเหาะมาพอดี จากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้ด้วยภารกิจอย่างหนึ่ง คือจาก ทิศเหนือตั้งแต่มาทิศใต้เนี่ย ได้เห็นพระสารีบุตรเถระนั่งอยู่ในที่แจ้ง เห็นแล้ว นันทยักษ์ ชื่อก็เพราะนะ เกิดความรู้สึกไม่พอใจ พระสารีบุตร ด้วยอำนาจการผูกเวรกับพระเถระมาในภพก่อน เห็นไหมเวรเนี่ยพอมันผูกเข้าไปมันมีเชื้อ แห่งความหงุดหงิด พอมาเจอกันมันต้องหงุดหงิด จึงกล่าวกับสหายยักษ์ว่าดูก่อนสหาย เราจะตีศีรษะของสมณะนี้ ยักษ์สหายนั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนั้น จึงกล่าวห้ามปรามว่า อย่านะสหายอย่าเลย ท่านจะไปดูหมิ่นสมณะนั้นนะว่าไม่มีฤทธิ์ เห็นนั่งนิ่งๆเงียบๆนั่นแหละ สมณะผู้นั้นเป็นผู้มีคุณยิ่งใหญ่นะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ท่านจะไปทำนะอย่าไปเสี่ยง แต่ว่านันทยักษ์นั้นก็ไม่ฟังเสียง ยักษ์สหายนี่ต้องกล่าวเตือนถึง ครั้งที่สามนะ ว่าสหายอย่าทำอย่างนั้นเลย สมณะนี้เนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเห็นนั่งนิ่งๆอย่างนั้นแหละ เห็นปลงผมเกลี้ยงอย่างนั้นแหละนั่งกลางแจ้งนั่นแหละ ไม่ธรรมดานะอย่าเสี่ยง แม้ ยักษ์สหายจะเตือนถึง3 ครั้งก็ตาม นันทยักษ์ก็ไม่ฟังได้เข้าไปใช้ กระบองเนี่ยตีศีรษะพระเถระจนได้ การตีของยักษ์ขนาดนั้นเขาอุปมาเนี่ยพระอรรถกถาจารย์ได้อุปมาว่า แม้ช้างจะสูงใหญ่มหาศาลก็ตาม โดนทีเดียวก็ เสียพันช้างไปเลย จะต้องจมลงไปในดินทีเดียว ขนาดนั้น ไม่ธรรมดาหรอกตีขนาดช้างจมดินเนี่ย หรือเป็นยอดภูเขาใหญ่ ถ้าโดนกระบองอันนี้แล้วก็แตกกระจายทีเดียวแหละ ทำลาย ก็เพื่อจะเทียบไปเห็นว่า สมองนี่มันนิดเดียว ศีรษะของสมณะรูปนี้เนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ปรากฏว่า พอตีเสร็จยักษ์กับ ร้องคร่ำครวญว่าร้อน โอ้ยร้อน แล้วก็ ถูกดูเป็นในมหานรกทันทีเลย ก็ตีใครไม่ตีตีพระอรหันต์ การกระทำทั้งหมดเนี่ย ที่ยักษ์ตีพระสารีบุตรด้วยกระบอง ของยักษ์ อยู่ในสายตาของพระโมกมหาโมคคัลลานเถระทีเดียว ท่านมีทิพจักขุ มองดู มองเห็น แต่ก็ออกมาห้ามไม่ทันนะ คือทิพจักขุต้องมองจึงจะเห็นนะ ถ้าไม่มองก็ไม่เห็น ก็เลย เข้ามาหาพระสารีบุตรแล้วก็ถามว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ท่านน่ะ <laughs> พอทนได้ไหม คำมณียังพันเตนี่ไหมจ๊ะ พออดพอทนไหวไหม พระสารีบุตรก็บอกคำมณียังอาวุโส ก็ยังพอแก้ไขได้ ยังไม่เป็นอะไรหรอก แล้วพระสารีบุตรก็ถามกลับมาอีก บอกกับพระมหาโมคคัลลานะบอก ท่านโมคคัลลานะกับผมนั้นพอทนได้นะพอแก้ไขได้ แต่ว่ากับผมรู้สึกเจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย เพราะวิบากกรรมของท่านเนี่ย ไม่งั้นยักษ์ทำอะไรไม่ได้เลย พระมหาโมคคัลลานเถระกล่าวว่าโอ้ ท่านสารีบุตร อัศจรรย์จริงๆเลย ไม่เคยมีเลย ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย การที่ ท่านสารีบุตรถูกยักษ์ตนหนึ่งตีศีรษะอย่างแรงถึงเพียงนั้น และยังกล่าวว่า ทนได้ พอแก้ไขได้ เจ็บนิดหน่อยที่ศีรษะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นพระมหาโมคคัลลานเถระท่านทราบอานุภาพของยักษ์กับกระบองของยักษ์ ดูก่อนโมคคัลลานะต่างก็อัศจรรย์ซึ่งกันและกัน โอ้น่าอัศจรรย์ น่าทึ่งจริงๆเลยเนี่ย ที่ท่านเห็นยักษ์ได้ ท่านโมคคัลลานะ อัศจรรย์ตัวท่านจังเลยเนี่ยกับผมอัศจรรย์ท่านจริงๆท่านเห็นได้ยังไงยักษ์ กับผมเนี่ยนั่งเนี่ยเข้าไว้เนี่ยผมจะไม่เห็นเลยแม้แต่ปีศาจสักตัว ไม่เห็นอะไรเลยเพราะท่านเข้าสมาบัติอยู่เนี่ยไม่ได้สอดดู เพราะกำลังเข้าสมาบัติ แล้วก็รู้สึกเจ็บศีรษะนิดหน่อยก็เลยออกมาจากสมาบัติแล้วก็มือความเอ๊ะมันเป็นอะไร ต่างก็อัศจรรย์ซึ่งกันและกัน พระมหาโมคคัลลานะอัศจรรย์พระสารีบุตรบอกทนได้ยังไง พระสารีบุตรอัศจรรย์พระโมคคัลลานะว่า เห็นได้อย่างไรเนี่ย ทั้งท่านไม่เห็นอะไรเลย ถ้าท่านเห็นได้ก็หลบได้สิ ไม่เห็นเนี่ย เข้าสมาบัติอยู่ไม่ได้สอด ข่ายพยานดู ญาณทัศนะไม่ได้สอดดูมันก็ไม่เห็นเหมือนเรามีดวงตาเนี่ย ถ้าเราไม่ดูมันก็ไม่เห็นนะ ไม่ใช่มีดวงตาอยู่นี่นะ มันจะเห็นอะไรไปหมด มีดวงตาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยข้างหลังมีอะไรเนี่ย ไม่เห็นนอกจากกลับหลังหัน จึงจะเห็น ทั้งที่ลืมตาอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่ก็ในทำนองเดียวกัน ต่างก็อัศจรรย์ทั้งคู่เลย ที่นี้น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นอีกคือ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ได้ยินคำสนทนาของพระเถระทั้งสอง ซึ่งอยู่คนละที่ ด้วยทิพโสต หูทิพย์ พระโมคคัลลานะนั่นท่านมองด้วยตาที่สามคือตาที่ศูนย์กลางกายไม่ใช่ตรงหน้าผากนะ ตาที่สามอยู่ที่กลางกาย พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านด้วยทิพโสตแต่ไม่ใช่หูนี่ นี่หูเนื้อ แต่ข้างในหูทิพย์ นี่เห็นไหมจ๊ะ จึง ทรงเปล่งอุทานนี่ คือเห็นทุกอย่างหมดเลย ว่าทั้งสองกำลังสนทนากันว่าอย่างไรด้วย ทรงเปล่งอุทานว่า จะเป็นอรรถเป็นธรรมเลย จิตของผู้ใดตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเหมือนภูเขาหิน ไม่กำหนัดในอารมณ์ที่น่ากำหนัด ไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคือง จิตของผู้ใดตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเหมือนภูเขาหินไม่ขยื่นเลย ไม่กำหนัดในอารมณ์ที่น่ากำหนัด คืออารมณ์ที่งดงามก็ไม่กำหนัด ไม่ยินดีไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคืองไม่ยินร้าย จิตของผู้ใดได้อบรมอย่างนี้ ความทุกข์ย่อมไม่สามารถเข้าถึงผู้นั้นได้ คือถ้าใจมันไม่เคยยื่นสักอย่างแล้วเนี่ย ความยินดียินร้ายอะไรต่างๆก็เข้าไปไม่ถึงใจ ใจจะนิ่งทีเดียว ใจเหมือนกับ เพชรที่ใสๆที่น้ำซึมเข้าไปไม่ได้ ไม่เหมือนกระดาษซับ นะจ๊ะ ถ้ากระดาษซับถ้าใจใครเหมือนกระดาษซับมันจะซับอารมณ์ต่างๆเข้ามา อารมณ์แห่งความยินดียินร้าย เรื่องราวก็จบด้วยประการฉะนี้จ้า